หยุดอยากไปทำงานต่างประเทศดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะไม่ถูกหลอก สำหรับสถาบันเกรซนะครับในฐานะที่เรามีประสบการณ์ในการที่จะเตรียมเอกสารให้กับเด็กนะฮะเพื่อจะยื่นขอวีซงวีซ่าอะไรอย่างพวกนี้นะครับคนที่จะสามารถสอบใบมาตรฐานระดับหนึ่งใบนี้ได้นะครับคุณสมบัติของเขาหนึ่งจะต้องจบปริญญาตรีสายตรงมาสองจะต้องมีใบผ่านงานมาแล้วสามปีและสามจะต้องเรียนอาหารไทยไม่ต่ำกว่าเก้าสิบชั่วโมงขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนเก้าสิบชั่วโมงเนี่ยครับผมคิดว่ามันน้อยเกินไปนะครับทางสถาบันเรานะครับจึงเพิ่มให้อีกสามสิบชั่วโมงก็คือเป็นหลักสูตรหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงให้นะครับเราจะเรียนทั้งหมดสิบสามวันอันนี้ไม่รวมกับการอบรมและทดสอบนะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับเวลาเราไปยื่นเอกสารไม่ว่าจะเป็น immigration ที่ไหนสถานทูตที่ไหนนะครับเขาก็จะดูเหมือนกันนะครับว่าคุณเรียนมากี่ชั่วโมงจะดีกว่าไหมครับคุณจ่ายเงินเท่ากันแต่คุณได้หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงครับ ที่นี่นะครับสถาบันเกรซนะครับมีแต่คนทำไม่เป็นเลยนะครับอย่าได้ห่วงเลยครับเราจะฝึกเราจะ train คุณตั้งแต่หลักการโภชนาการความปลอดภัยในครัวการจัดเก็บวัตถุดิบสุขอนามัยนะครับและที่สำคัญนะฮะเรื่องจรรยาบรรณครับเพราะว่าอันนี้ผมเน้นเลยนะครับว่าเราจะต้องมีจรรยาบรรณนะครับทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับไม่ต้องกลัวนะครับและไม่ต้องห่วงด้วยนะครับบางคนต้มไข่ไม่เป็นบางคนต้มมาม่าไม่เป็นนะฮะเรามีอาจารย์ที่จะคอยดูแลพวกเรานะตั้งเจ็ดคนนะครับต่อหนึ่งห้องนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะดูแลอย่างทั่วถึงนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าทำไม่เป็นเราจะสอนตั้งแต่การหั่นสับซอยการใช้กระทะจนคุณสามารถเป็นเชฟได้ภายในสิบสามวันครับผม คนที่เรียนจบแล้วนะครับก็จะได้ใบ certificate แบบนี้นะครับสถาบันเรานะครับใช้หลักสูตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับในการเรียนการสอนนะฮะเราก็จะมีสิทธิ์นะฮะในการสอบใบประกอบวิชาชีพกุ๊กนะซึ่งสถาบันเรานะครับได้รับอนุญาตจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเป็นสถานทดสอบเวลาเราไปยื่นเอกสารนะครับในต่างประเทศสามารถเอาไปรับรองที่กระทรวงการต่างประเทศได้เลยนะครับใบจบแบบนี้นะครับไม่จำเป็นครับที่จะต้องเอาไปรับรองยื่นขอวีซ่าเพราะว่าสถานทูตเขาไม่เรียกขอไปนะครับแล้วใบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปแปลด้วยครับแต่ถ้าคุณจบปริญญาตรีสายตรงมาจบด้านอาหารมาโดยตรงเลยอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะเอาไปประกอบในการยื่นขอวีซ่าได้ สำหรับคนที่เรียนจบสถาบันเกรซแล้วก็สอบมาตรฐานอาหารไทยระดับหนึ่งได้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับบริษัท เอส แอนด์ พี ยินดีนะครับที่จะรับนักเรียนของเราไปทำงานได้เลยนะครับร้านภัตตาที่ประเทศไทยและก็อยู่ที่ต่างประเทศอีกหลายสาขานะครับแล้วก็ยังมีงานที่ต่างประเทศอีกหลายประเทศนะครับทั่วโลกเลยไปทำงานได้เลยครับดังนั้นนะครับคนที่มาเรียนกับสถาบันเกรซนะครับมั่นใจได้เลยว่าเมื่อคุณจบไปแล้วคุณสามารถทำงานได้ครับ ตามระเบียบของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยกระทรวงแรงงานคนที่จะสามารถมาสอบมาตรฐานระดับหนึ่งได้นะครับหนึ่งจบปริญญาตรีสายตรงอาหารและโภชนาการมาเลยนะครับสองมีประสบการณ์ด้านงานครัวมาแล้วสามปียุโรปไม่ได้ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับต้องเป็นครัวไทยมาแล้วสามปีสามใบฝึกอบรมไม่น้อยกว่าเก้าสิบชั่วโมงมายื่นขอทดสอบได้นะครับ ถ้าเราสอบมาตรฐานระดับหนึ่งได้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ใบลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะมีบอกคะแนนทฤษฎีคะแนนปฏิบัติจะมีกรรมการผู้ควบคุมการทดสอบมีสามท่านนะครับก็มีเลขมฟลต่างๆให้นะครับจะทำเป็นทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษออกให้ไปเลยนะครับในตัวเราจะไปใช้ประกอบอะไรบ้างครับใบนี้ครับมันคือเอกสารฉบับแรกเลยที่สถานทูตเขาจะเรียกเอาใบอื่นเขาไม่สนใจนะครับการที่เราจะไปเป็นกุ๊กไปเป็นเชฟอยู่ต่างประเทศนะฮะสิ่งแรกเลยเขาจะต้องถามว่าเรามีใบมาตรฐานระดับหนึ่งไหมถ้าเปรียบง่ายๆเหมือนใบขับขี่ครับมันก็จะมีสองเลเวลเลเวลหนึ่งแปลตามตรงๆเลยคือ commis แปลว่าผู้ช่วยถ้าเป็นเลเวลสองเขาจะเรียกว่า demi chef คนที่ผัดอยู่หน้าเตาเนี่ยของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเท่านั้นนะครับแต่นี้ถ้าใครมีระดับหนึ่ง สามปีก็ไปเกาหลีได้นะครับ ทำไมมันถึงมีเลเวลสามด้วยนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าใบประกอบวิชาชีพของไทยสวิตอันนี้เป็นใบเลเวลสามนะฮะเลเวลสามเนี่ยตรงนี้เขาจะเขียนว่าไทยเชฟตำแหน่งก็คือ chef de partie จะสูงกว่าเลเวลสองคุณสมบัตินะฮะสำหรับคนที่จะมาสอบได้จะต้องมีประสบการณ์ในด้านงานครัวอาหารไทยมาแล้วหกปีนะครับใบนี้นะครับต้องขอชี้แจงนิดนึงเมื่อก่อนเป็นลิขสิทธิ์ของเชฟมาโคเมื่อก่อนก็เป็น World Chef แต่ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วนะครับท่านก็มอบลิขสิทธิ์ให้ผมดูแลแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับสำหรับคนที่จะไปเยอรมันและโซนยุโรปนะครับสามารถมาสอบใบนี้ได้ใบเลเวลหนึ่งเลเวลสองเขาไม่เอานะครับเขาจะเอาเลเวลสามใบนี้ใบเดียวดังนั้นนะครับคนที่ไปเป็นเชฟต่างประเทศได้จำเป็นต้องมีนะฮะเลเวลหนึ่งเลเวลสองและเลเวลสามมีแค่นี้นะครับมีสามเลเวลเลเวลห้าไม่มีนะครับ สิ่งแรกนะครับฟรีครับท่านที่มาเรียนแล้วสามารถปรึกษาอาจารย์นเรศได้ครับฟรีครับจะแนะนำในเรื่องของการเตรียมเอกสารให้นะครับสมมติว่าเราจะไปประเทศฝรั่งเศสจะต้องเตรียมหนึ่ง สอง สามยังไงบ้างนายจ้างมีหรือยังตัวเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงอาจารย์ก็จะดูแลในเรื่องของการบริการนะครับการแปลเอกสารให้ไม่ได้ทำเองนะครับแต่ว่าจะมีทีมงานนะครับในราคาพิเศษที่เขาช่วยดูแลให้อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของความสมัครใจอันนี้บริการให้เลยนะครับหลายคนนะครับไปเจอค่าแปลเอกสารเป็น สี่ห้าหมื่นเขาแปลกันหลักร้อยครับช่วยดูแลให้ได้ครับการที่เรามีฝีมือแต่ไม่มีเอกสารมันไม่สามารถไปไหนได้ครับแต่อีกอย่างหนึ่งมีเอกสารแต่ไม่มีฝีมืออันนี้ก็ไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันจะต้อง matching กันการที่เรามีเอกสารพวกนี้ไว้นะครับมันไม่มีวันหมดอายุนะครับทุกคนนะถ้าเราสอบทิ้งไว้นะครับเราไม่ได้ไปไหนมันก็สามารถอยู่กับเราตลอดชั่วชีวิตของเราได้เลยนะครับบางคนถามผมว่าอาจารย์ถ้าสอบเลเวลหนึ่งผ่านแล้วปุ๊บไปทำงานต่างประเทศได้เลยไหมครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างบางคนไปได้บางคนไปไม่ได้ยกตัวอย่างผมนะผมมีเลเวลหนึ่งใบเดียวนะครับแต่ผมมีใบผ่านงานเป็นปึ้งอย่างนี้เลยถ้าผมไปยื่นที่สถานทูตโอกาสผมผ่านสูงผมมีแค่ใบนี้ใบเดียวแต่ถ้าเราใบผ่านงานก็น้อยเราเอานี่ไปยื่นโอกาสที่มันจะไม่ผ่านก็สูงแต่ถ้าเรามีเลเวลสองแนบเข้าไปโอกาสก็ผ่านสูงแต่ถ้าเรามีเลเวลสามในโซนยุโรปเขายอมรับนะครับโอกาสที่วีซ่าของเราจะผ่านสูงมากเลยนะครับถ้าเรามีใบนี้มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีครับ